วันนี้ไอจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วมันบอกว่ามันอึดอัดมากเลยทำไมเข็มขัดนิรภัยเนี่ยทำไมมันต้องแบบ เนี่ยพอเราคาดใช่ไหม พอเราคาดปั๊บนี่ผมคาดเข็มขัดปั๊บ แล้วมันแบบอุ้ยมันติดแขนตรงเนี้ยเดี๋ยวทุกคนมันติดแบบเราจะโยกทำอะไรอุ้ยทำไมมันดูอึดอัดจังเลยเวลาคาดเข็มขัดนิรภัยอ่ะวิธีปรับนะง่ายมากเลยนะทุกคนทำยังไงรู้ไหมนี่เข็มขัดนิรภัยเรานี่มาดูดิ นี่ มันมีปุ่มตรงนี้อยู่ทุกคน เราสามารถดึงขึ้นแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปปุ๊บ เป็นไง สบายขึ้น ไม่อึดอัด ง่ายนิดเดียวใช่ไหมทุกคน นี่แหละคือวิธีปรับเข็มขัดนะ หลายคนไม่รู้ครับว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ย มันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะทุกคน นี่ลองไปทำกันดูได้นะครับ ดึงดึงปั๊บลูดเลย แล้วก็ดึงปุ๊บ แล้วก็ลูดขึ้นแบบนี้เลย เอ๊ปล่อยไปเลย มันสามารถปรับได้นะครับ ถ้าใครเพิ่งรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้ไอ้หน่อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย